สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่งานสัมมนา LONGi Solar and Sigenergy Enjoy Green Energy ค่ะ ต้องบอกว่างานนี้จัดหนักจัดเต็มครบถ้วนทั้งสาระความรู้นะคะ ใครที่อยากจะอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีเกี่ยวกับพลังงานสะอาดแล้วก็ในงานนี้นะคะ จัดหนักจัดเต็มห้ามกระพริบตาเลยทีเดียวค่ะ
คือคุณใช้โหลด1,000 วัตต์ใน1 ชั่วโมงคุณจะต้องมองนี้นะ ว่าคุณจะทำ นึกออกไหม
และก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับนวัตกรรมประหยัดพลังงานแบบใหม่ๆนะคะ ในช่วงเวลานี้ค่ะ เราก็มาอยู่กับ SolarHub ค่ะ และจะมาทำความรู้จักกับ SolarHub ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ และตอนนี้ค่ะ เราก็อยู่กับคุณอิสระห้าวเจริญค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องพัฒ
สวัสดีค่ะพี่อิสระ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นอยากให้พี่อิสระได้แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ผมอิสระห้าวเจริญนะครับก็ในฐานะทางการของบริษัทโซล่าฮับก็คือเป็น กรรมการผู้จัดการ แต่ว่าก็โซล่าฮับก็มีหุ้นส่วนอยู่กับเพื่อน2 คน
ค่ะ แล้วที่มาที่ไปพี่อิสระทำไมถึงเป็น SolarHub SolarHub เป็นใครคะ
ตรงนี้ต้องแบ่งอย่างนี้นะในธุรกิจโซลาร์เซลล์เนี่ยในมุมมองของผมกับหุ้นส่วนเนี่ยมองกลุ่มผู้เกี่ยวข้องในธุรกิจเนี่ยไว้ 5 กลุ่ม
ค่ะ
คือ 1 ของ owner 2 trader ผู้นำเข้าสินค้า
ค่ะ
3 Developer นักลงทุนต่างๆ 4 EPC EPC ก็คือผู้รับเหมาแบบครบวงจร
ค่ะ
แบบที่โซลาร์ฮับเลือกที่จะเป็น
ค่ะ
แล้วก็ 5 ก็คือ Installer คือเป็นช่างอย่างเดียวแต่อาจจะไม่ได้ทำโครงการทั้งโครงการ
ค่ะ
เราเริ่มมาจากจุดนี้โดยที่ว่าเราก็เข้าสู่วงการโดยการเป็น subcontract เป็น installer
ค่ะ
แต่วันหนึ่งเราก็มองว่าความยั่งยืนของธุรกิจเนี่ย มันควรที่จะเป็น EPC เราจะได้ดีลกับลูกค้าโดยตรง เราจะได้ดีลกับซัพพลายเออร์เพื่อ trader โดยตรง เพื่อมาทำโครงการต่างๆ เพื่อประหยัดพลังงานนำเทคโนโลยีต่างๆ อะไรต่างๆเนี่ยที่เกี่ยวข้องวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ มาทำเป็น solution
ค่ะ
มาทำเป็น solution ในรูปแบบของ SolarHub ครับผมมันก็เลยเกิดการ ทำงานโดยใช้ประสบการณ์ของ subcontract ครับของ
ค่ะ
installer แล้ววันหนึ่งเราก็เริ่มขยับมาเป็น EPC วิ่งเข้าหาลูกค้าเองอะไรเอง เราต้องการเป็น community เล็กๆ เป็นศูนย์รวมของเรื่องโซล่ามันก็เลยเป็นที่มาของออฟฟิศที่เป็นลักษณะนี้
ค่ะ
มีการ training มีการอะไร มีการจะทำเว็บไซต์ให้ความรู้ต่างๆนี่ก็เลยเป็นที่มาของคำว่า SolarHub
ค่ะ เราได้รู้จัก SolarHub กันมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ทีนี้พี่สละในมุมมองของพี่สละค่ะนะคะ เกี่ยวกับเทคโนโลยีพลังงานสะอาดทุกวันนี้ พี่สละมีมุมมองยังไงบ้างคะ
คือต้องบอกว่าอย่างนี้จากประสบการณ์ปีนี้ก็เข้าปีที่ 9 ปีที่ 10นะที่เราเปิดบริษัท
ค่ะ
SolarHub มา อันนี้จะขอเป็นมุมมองทางเทคโนโลยีจริงๆเทคโนโลยีมันมีมากมีหลายแขนงแต่ว่าจะพูดถึงเรื่องโซล่าแล้วกัน วันนี้เราเคยคุยกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วว่าปีนี้การแข่งขันของไฮบริด
อืม
ระบบโซล่าแบบไฮบริดแบตเตอรี่จะสู้กันดุเดือดมาก
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ย SolarHub ไม่ได้ทำงานสาย DIY เราจะจัดทำอุปกรณ์วัสดุอุปกรณ์มาเป็น solution ที่เหมาะสมกับลูกค้า
อืม
ทั้งประโยชน์และกำลังเงิน วันนี้เราก็จะเห็นว่าวันนี้เราเปิดอบรมเรื่อง SIG คือ SIG เป็นแบรนด์ที่เข้ามาทำไฮบริด
อืม
แล้ว Friend Stone ก็เอาตัวนี้เข้ามาจำหน่ายด้วยรวมกับตัวอื่นที่ Friend Stone ก็มีหลาย product กันนะหลายอะไรก็แต่เรื่อง SIG เนี่ยมันก็เป็นแบรนด์อินเวอร์เตอร์ที่เป็นไฮบริดแบบ stack คือเอามาต่อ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 กันเป็นชั้นๆเลยไม่ต้องมาลากสายตรงนู้นตรงนี้ตรงนู้นตรงนี้ซึ่งเราก็ได้ทดลองติดตั้งไปทั้งที่บ้านที่ไร่ตัวเองแล้วก็ที่ออฟฟิศ
ค่ะ ผลตอบรับเป็นยังไงคะ
ก็ยังไม่เคยเห็นไฟดับนะ
อ่า
ก็ยังไม่เคยเห็นว่าเฮ้ยเวลาไฟดับแล้วเราไม่มีไฟใช้แต่เราก็ต้องพอเหมาะพอสมกับมัน
ค่ะ
ตามกำลังของวัสดุอุปกรณ์และกำลังเงินของเรา
อ่านะคะ
มาเราก็มองนะว่าปีนี้ยังไงก็แข่งขันดุเดือดกันที่ไฮบริดแน่นอน
อืม
แต่ก็ ติงไว้นิดนึงไม่ว่าเทคโนโลยีจะดียังไงอะไรไง ตัวแทนจำหน่ายก็สำคัญ
ค่ะ
เราต้องมั่นใจในตัวแทนจำหน่ายไม่ใช่ผมติดตั้งโซล่าบอกอยู่25 ปีแต่ผ่านไป5 ปี บริษัทที่จำหน่ายให้ผมไปซะละ
ไปซะแล้ว
มันก็เลยเราต้องเลือกแบรนด์ที่มันเหมาะสมด้วยแล้วก็ตัวแทนจำหน่ายที่เหมาะสมด้วยซึ่งเราก็ได้จับมือกับ Friend Stone ในบางเรื่องจริงๆก็ไม่ได้มีเซ็นสัญญา MOU อะไรกันนะเป็นสัญญาใจ
ค่ะ นะคะก็ถือได้ว่าได้คำแนะนำที่ดีเยี่ยมเลยนะคะให้เราได้รู้จักกับ SolarHub มากยิ่งขึ้นแล้วก็รวมไปถึงนะคะในเรื่องของเทคโนโลยีพลังงานสะอาดว่ามีแนวโน้มไปทางไหนอย่างที่พี่สละบอกค่ะว่าก็จะเป็นในด้านของไฮบริด
ไฮบริด
นะในช่วงเวลานี้นะคะก็ในช่วงเวลานี้ก็ขอขอบคุณพี่สละด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
สุดท้ายพี่ฝากไว้นิดนึงสำหรับ owner ทั่วๆไป
ฝากเลยค่ะ
ติดไว save ไวประหยัดไวกำไรไวขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทีมงานของ SolarHub อีกหนึ่งท่านค่ะนั่นก็คือคุณวสันต์นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่วสันต์คะแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ครับผมก็ผมวสันต์ยาทิพย์นะครับ ก็เป็นทีมงานของ ส่วนหนึ่งของ SolarHub นะครับ ก็ อย่างกับ SolarHub เนี่ยมาตั้งแต่ประมาณปี 59 เพราะฉะนั้น ช่วงสมัยเมื่อ 10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องโซลาร์เซลล์เนี่ย
ค่ะ
มันค่อนข้างน้อย บังเอิญเนี่ยผม ทำพวกเว็บไซต์ข้อมูลอะไรพอเป็นพอสมควร
ค่ะ
แล้วก็ พบปัญหาว่าเฮ้ย ในเมืองไทยเนี่ยมันยังมีคนให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องโซลาร์เซลล์เรื่องความปลอดภัยมาตรฐานการติดตั้งเนี่ยค่อนข้างน้อย
อื
อันนี้ก็คือ
ม
ส่วนหนึ่งเลยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราสมควรที่จะเป็น
ค่ะ
สามารถที่จะให้ข้อมูลทั้งหน้างานจริงแล้วก็ในทั้งมาตรฐานของทั้งวสท.แล้วก็ทั้งในประเทศต่างประเทศ
อา ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งว่าเฮ้ยเรามีการให้ข้อมูลแบบสไตล์โซล่าฮับคือไม่มีกั๊กเลย
อา
ไม่ว่า การติดตั้งการวิธีการทำงานหน้างานอุปสรรคปัญหาข้อผิดพลาดอะไรเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราก็จะไปบอกในเว็บไซต์แล้วก็
ค่ะ อืม
ในเพจตลอดเลยครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้พี่วสันต์ได้เล่านิดนึงดีกว่าค่ะเกี่ยวกับมาตรฐานการติดตั้งในสไตล์ของ SolarHub ค่ะ
ก็จริงๆเราเนี่ยก็เอามาตรฐานของวสท.นั่นแหละเพียงแต่ว่าวสท.เองเนี่ยอาจจะไม่ได้เขียนครอบคลุมเพราะว่ามันมีรายละเอียดมีเนื้องานค่อนข้างเยอะ เพราะนั้นบางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดในวสท.แต่ว่าเรามาทำแล้วเนี่ยมันก็เกิดปัญหา
อืม
ยกตัวอย่างว่า บนหลังคาจะต้องติดอุปกรณ์อะไรยังไงที่ แผงมันจะอยู่ยัน25 ปีแต่วัสดุอุปกรณ์อย่างอื่นเนี่ย
ค่ะ
มันอยู่ได้แค่3ปี5ปีมันพัง
อ๋อ
สายไฟ
พวกตัวจับยึด
อะไร
mounting ต่างๆใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะต้องเป็นอลูมิเนียมยกตัวอย่างนะครับแต่สมัยก่อนอาจจะเมื่อ10
อาค่ะ อืม
กว่าปีที่แล้วอาจจะเป็น modify มีเหล็กมาอะไรมาทำอย่างนี้ครับ
อืม
ครับ
และด้วยสภาวะอากาศบ้านเราด้วยบางทีทั้งพายุทั้งฝนทั้งความร้อนต่างๆก็คือมีส่วนสำคัญ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มากๆด้วย
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างเมืองไทยเป็นร้อนชื้นกลางวันเนี่ยบนหลังคาเนี่ยลองขึ้นไปดูเนี่ยถ้าใต้แผงเนี่ย65
ค่ะ
องศาเนี่ยครับ
อืม
ทั่วไปเนี่ยประมาณ40 องศาแล้วก็เจอกลางคืนพอเช้ามามีน้ำค้างเพราะนั้นวัสดุอะไรที่ทำจากเมืองนอกโซนยุโรปเนี่ยมาเจอเมืองไทยนี่เรียบร้อยหมดเลยสนิมกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความทนทานมันจะลดน้อยลง
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเป็นเทียบกับทางยุโรปถ้าเอามากับเมืองไทยนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งครับ
อา ค่ะนะคะก็ต้องเลือกตัวนี้แหละให้ดี
ครับ ให้เหมาะสม
ให้เหมาะสมนะคะแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นมาตรฐาน
ครับ ครับก็
เขาจะมีมาตรฐานรับรองด้วยถูกไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ เราเองมันทำมาหลายปีแล้วก็ได้มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็ลอง
อื
ทดลองใช้อันไหนที่เหมาะสมอย่างเงี้ยครับ
ม ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่วสันต์ค่ะได้ฝากอะไรถึงผู้ที่กำลังจะติดตั้งโซลาร์เซลล์ค่ะ
ครับก็ณปัจจุบันเนี้ครับก็มีเขาเรียกอะไรอุปกรณ์แล้วก็ผู้รับเหมาติดตั้งเยอะแยะมากมายนะครับเพียงแต่ว่า ในฐานะผู้บริโภคเนี่ยผมก็มองว่า
ค่ะ
มาตรฐานการติดตั้งความปลอดภัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดเลยนะครับถ้า จะเอามาเป็นอันดับหนึ่งผมก็มองว่าเรื่องความปลอดภัยเพราะว่า ติดโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยมันอยู่กับเราประมาณเกิน20ปีขึ้นไปเพราะฉะนั้นถ้าจะเอาราคาเป็นตัวตั้งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้มองข้ามความปลอดภัยไป
อืม ค่ะ อา
อันนี้คือส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ประเด็นก็คือณปัจจุบันเนี่ยข้อมูลมันมีหลากหลายมากมายแล้วก็ขอฝากเว็บไซต์ของ solarhub.co.th นะครับ
ค่ะ
ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจว่าอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่ กลั่นมาจากประสบการณ์จริงของทาง Solar Hub แล้วก็ให้โดยไม่มีกั๊กสไตล์
ค่ะ อื
Solar Hub อยู่แล้ว
ม
แล้วก็เพจ Facebook ของ Solar Hub เหมือนกันก็จะให้ข้อมูลที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับจะไม่ได้อวยยี่ห้อไหนยี่ห้อนั้นจะขายของอันเนี้ยเว็บเนี้ยก็จะไม่มีการขายของทั้งสิ้นเพราะนั้นเข้าไปอ่านเป็นข้อมูลประกอบในการพิจารณาไม่ต้องติดตั้งกับเราก็ได้เป็นข้อมูลไป
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
พิจารณากับผู้รับเหมาที่ให้ความสำคัญกับเรื่องความปลอดภัยดีที่สุดครับ
อืมโอเคค่ะก็สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ที่หน้าเพจ Facebook ของ Solar Hub อย่างที่พี่วสันต์บอกไปว่าแชร์เรื่องราวตามจริงเลยไม่อวยแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้ความรู้ก่อนที่จะติดตั้งโซล่านะคะระบบโซล่าเซลล์เข้าไปที่หน้าเพจของ Solar Hub ได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่วสันต์มากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับขอบคุณ
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับ LONGi Solar ค่ะกับผู้เชี่ยวชาญทั้งสองท่านนะคะไปพบกับเขากันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณแบงค์สวัสดีค่ะคุณบีก่อนอื่นนะคะให้คุณแบงค์แนะนำตัวสักนิดหนึ่งก่อนค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับก็ ชื่อณัฐภาสไทยศรีหราชนะครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ ก็เป็น Product Solution Manager ประจำประเทศไทยครับ
ค่ะคุณบีเชิญแนะนำตัวค่ะ
ค่ะวิกันดาชูช่วยนะคะ เป็น Channel Sales Manager ค่ะ ของ LONGi Thailand ค่ะ
เอาละค่ะตอนนี้เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันแบบเจาะลึกกันเลยดีกว่าค่ะถือได้ว่านะคะ LONGi Solar เนี่ยเป็นผู้นำเทคโนโลยีในเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์ชั้นนำเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวให้คุณแบงค์เป็นคนแนะนำเลยดีกว่าค่ะ
ครับผม ได้ครับ ก็วันนี้เราอยู่กับชุดทดสอบตัว anti shading นะครับ ก็อันเนี้ยผมจะทดสอบให้ดูว่าแผงของเราเนี่ยมันมีเทคโนโลยีที่ดีกว่า Topcon ยังไงนะครับ
ค่ะ
การทดลองเนี่ยเราจะเอาวัสดุทึบแสงนะครับ ในที่นี้ก็คือกระดาษอันนี้นะครับ ซึ่งค่อนข้างหนาเลยนะครับ
อืม
แผงเนี่ยสองแผงเลยนะครับ ต่อเข้ากับหลอดไฟโดยตรงนะครับ การจำลองวันนี้เราจะจำลองบัง เซลล์แต่ละเซลล์นะครับให้ดู นะครับว่าความเปลี่ยนแปลงของความเข้มหลอดไฟเนี่ยมันจะต่างกันนะครับที่ลองยกขึ้นมานะถ้า
อ่า
ของตัว Topcon เนี่ยจะเห็นว่าการผลิตไฟเนี่ยแทบจะไม่ออกเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
sensitivity เขาไม่ค่อยดีนะครับเวลาโดนบังเนี่ยผลิตไฟได้น้อย แต่ของเราเนี่ยยังผลิตไฟได้เข้มอยู่เลยนะครับ ไม่ว่าจะบังแบบไหนก็แล้วแต่นะครับ
อืม
นะครับ อันนี้คือข้อดี
ก็คือเหมือนเราจำลองของการบังแสง
ใช่ครับ เพราะว่าในสภาวะใช้งานจริงเราควบคุมไม่ได้
อ่า
มันอาจจะเจอฝุ่นเจอใบไม้อะไรมาบัง
ค่ะ อ่า
นะครับ คุณภาพเนี่ย product ตัวเนี้ย efficiency สูงสุดที่ 24.8%เลยนะครับกำลังวัตต์เนี่ยสูงถึง
ค่ะ
670 วัตต์นะครับ ตอนนี้ก็มีประมาณ 650 อะไรพวกนี้ ให้ เลือกซื้อได้แล้วนะครับแล้วก็เรารับประกันยาวนานมากเลยประมาณ
ค่ะ
15-30 ปีนะครับก็ 15 เป็น Product 30 ปีเป็น Power Warranty
ค่ะ
นะ
สำหรับคุณภาพก็จะเป็นคุณภาพ Tier 1ด้วยใช่ไหมคะ
ครับผมเราเป็น tier one แน่นอนนะครับเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
tier one ค้างมานานแล้วเป็น 10 ปีได้แล้วครับ
ว้าว
ใช่ครับผม
เอาละค่ะนะคะทางคุณบีมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะของวีก็สั้นๆง่ายๆเลยนะคะ ฝากไว้ 3 ปอนะคะสำหรับแผงของ LONGi นะคะ 3 ปอนะคะ Back Contact นะคะ 1 เลยนะคะก็คือปลอดภัยนะคะ2นะคะก็คือประสิทธิภาพสูงนะคะ และ 3 ก็คือนะคะรับประกันยาวนานนะคะ ตรงนี้นะคะทุกท่านจะสามารถจำได้ง่ายมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดนะคะท่านใดนะคะสนใจนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแผงหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆนะคะ สามารถติดตามนะคะทาง LONGi ได้นะคะใน Facebook Fanpage นะคะของ LONGi Thailand ได้เลยนะคะ ก็ฝากเข้าไปชมเข้าไปดูนะคะ ข้อมูลได้นะคะ
เอาละค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็รีบติดต่อเข้ามาค่ะทางเพจ Facebook ของ LONGi Thailand กันได้เลยนะคะรีบติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณแบงค์และคุณบีด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
ติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
ครับ
มาต่อกันด้วยนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก Sigenergy ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่โซลูชันในการติดตั้งเท่านั้นค่ะแต่ว่ายังเป็นระบบอัจฉริยะแบบครบวงจรอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำตัว Product Sigenergy นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Product ของเราที่เรียกว่า All in One นะครับ โดยที่ All in One เนี่ยในความเป็นจริงแล้วนะครับ จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนนะครับ ก็คือ Inverter นะครับ ตัว DC Charger แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แต่ว่าในระบบนี้นะครับก็คือจะมีเป็น Inverter นะครับ หรือ Siger Store EC ของเรานะครับ ซึ่งก็ทำหน้าที่แปลงไฟนะครับจากแผงนะครับ หรือจากแบตเนี่ยไปจ่ายเข้าไฟในบ้านนะครับ รวมถึงชั้นที่2นะครับตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งตัวแบตเตอรี่เนี่ยก็คือจะทำหน้าที่สำรองไฟนะครับ หรือว่าเอามาจ่ายไฟให้กับการไฟฟ้าได้ในตอนกลางคืนนะครับ โดยที่ตัวระบบเนี่ยนะครับทั้งหมดเนี่ยเราสามารถเอามาใช้ร่วมกับตัวที่ชื่อว่า Gateway นะครับคือเป็นตัว backup นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะทำหน้าที่สลับไฟนะครับ ในกรณีที่ไฟนะครับจากการไฟฟ้าเนี่ยเกิดดับลงนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะสามารถสำรองไฟนะครับ จ่ายไฟกลับมาจ่ายไฟให้บ้านลูกค้าเนี่ยโดยที่สามารถทำงานโดยไม่มีสะดุดเลยนะครับ โดยที่ตัวเนี้ยจะทำงาน switching time เนี่ยอยู่แค่0 millisec นะครับก็คือเราไม่แทบไม่รู้สึกเลยนะครับ ว่าตัวระบบเนี่ยมีการผิดพลาดหรือมีการดับไปของไฟการไฟฟ้านะครับ โดยที่ตัวอุปกรณ์ของผมเนี่ยเราสามารถติดตั้งเป็นลักษณะของ stack นะครับก็คือวางทับซ้อนกันนะครับ โดยที่ตัวไฟตรงนี้นะครับมี LED นะครับรวมถึง LED วิ่งทางด้านข้างนี้ด้วยนะครับ โดยที่ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับแต่งสีนะครับ ปรับแต่งสีสันปรับแต่งรูปแบบได้หลากหลายเลยนะครับ รวมถึงเรามี status นะครับโชว์การทำงานของแบตเตอรี่นะครับ โชว์ status การต่ออินเทอร์เน็ตของระบบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็เรียกว่า เอาไปชุดเดียวนะครับ ครบทั้งระบบเลยของบ้านลูกค้านะครับ รับรองไฟได้ลดค่าไฟได้นะครับ รวมถึงจ่ายไฟในยามค่ำคืน
My team will introduce how is the robot.
โอเคครับ นี่จะเป็นตัว robot ล้างแผง auto robot นะครับ อันนี้จะเป็นตัวรุ่น
ค่ะ
S400 นะครับ จะเป็น robot ที่มีความพิเศษของมันก็คือมีน้ำหนักเบา แล้วก็สามารถยืดหยุ่นได้เวลาเราไปไซต์งานที่แบบว่าเขาไม่ได้เคร่งว่าจำเป็นต้องมีอัดวิดีโอย้อนหลังหรืออะไรเพื่อส่งทางโรงงานนะครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้จะตอบโจทย์นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีน้ำหนักเบา ซึ่งตัว robot จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 23 กิโลกรัมนะครับ
อืม
ถ้ารวมแปรง2ด้านก็ประมาณ 30 นิดๆนะครับ ซึ่งสามารถทำงานได้โดยที่ใช้คน ไปทำงานหน้างานประมาณ 3 คน ซึ่งตัว robot เนี่ย1วันสามารถได้1เมกและจำนวนคนน้อยกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันดีก็คือเราจะไม่ต้องกังวลเรื่องความอันตรายของพนักงานเนาะ
ค่ะ อา
เวลาพนักงานขึ้นไปบนที่สูงเนี่ยเราก็ต้องกังวลแล้วว่า เอ้ยเขาจะปลอดภัยหรือเปล่าเนาะ
อาเดี๋ยวเผื่อแบบมีพลัดตกหล่นอะไรอย่างงี้ได้ก็เลยต้องมีตัวเนี้ยตัวช่วย
ใช่ใช่ครับ ซึ่งตัว robot จะมี ฟังก์ชันนะครับ ก็คือ เราสามารถต่อสายน้ำเนาะเข้าตรงนี้น้ำปกติเลย แล้วก็
ค่ะ
น้ำจะออกมาด้านหน้า แปรงของตัว robot ก็จะทำด้านหน้าจะทำการปัดเป่าพวกขี้นกพวกฝุ่นอะไรไปครับ
อืมคราบสกปรกที่เกาะอยู่ค่ะ
ใช่ครับสกปรกใช่ครับ ส่วนแปรงด้านหลังจะเป็น feel ประมาณว่ากวาดเศษน้ำที่มันค้างอยู่ลงแผงไปจะไม่ทิ้งคราบน้ำ
อ๋อ ค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งตัว robot เราอะสามารถใช้ได้กับหน้างานทั้งเล็กทั้งใหญ่แล้วแต่ว่า ต้องการใช้แบบไหนนะครับ มุมเอียงของตัว robot เนี่ยจะอยู่ได้ 15 องศาใช่ครับ
อืม ก็ถือได้ว่าอัจฉริยะสมชื่อเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าเขาสามารถทำงานบนที่สูงโดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องกำลังคนแล้วก็ในเรื่องของความสม่ำเสมอในการทำความสะอาดอย่างที่คุณเอิร์ธเล่าไปบางทีเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พลังงานคนมันอาจจะแบบมีถดถอยลงได้เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราก็จะมีอุปกรณ์เครื่องมือนะคะที่จะมาช่วยทำให้แผงโซลาร์เซลล์ของคุณสะอาดและก็พร้อมใช้งานอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการการทำงานของเขากันค่ะ
ใช่
เอาละค่ะมาถึงในช่วงท้ายนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับผู้จัดงานในวันนี้นั่นเองค่ะ นั่นก็คือ Friend Stone Intertrade จำกัดค่ะ อยู่กับทั้งสองท่านแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ คุณฝนและคุณเฟิร์นนะคะ ก่อนอื่นค่ะเดี๋ยวให้คุณฝนแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝนเบญจพรนะคะ เป็นหนึ่งในทีมบริหารของ Friend Stone ค่ะ
ค่ะพี่เฟิร์นค่ะ
ก็เฟิร์นนัชชานะคะ เป็นอีกหนึ่งทีมบริหารของ Friend Stone เหมือนกันค่ะ
เอาล่ะทั้งสองท่านยืนอยู่กับเราทางด้านนี้แล้วเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับ Friend Stone Intertrade จำกัดให้มากยิ่งขึ้นค่ะ คุณฝนคะ Friend Stone Intertrade จำกัดเราเป็นใครคะ
Friend Stone อินเตอร์เทรดจำกัดเป็นตัวแทนจำหน่ายของอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ครบวงจรค่ะ
ค่ะ
เรามีทั้งแผง อินเวอร์เตอร์ อุปกรณ์จับยึดค่ะ แล้วก็รวมทั้งมีบริการหลังการขายก็คือ O&M ค่ะ
นะคะเรียกได้ว่าครบวงจรในเรื่องของการที่จะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
พี่เฟิร์นคะ
ค่ะ
ทำไมคนที่กำลังมองหาการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เขาจะต้องเลือกใช้บริการจาก Friend Stone Intertrade จำกัดคะ
ค่ะก็อย่างที่คุณฝนได้มี present ไปแล้วว่า Friend Stone มีอะไรบ้าง ต้องบอกว่าจริงๆ เรามีสินค้าอีกหลากหลายมากๆ ที่ต้องบอกว่าถ้าผู้รับเหมาหรือ EPC เจ้าไหนที่ต้องการนำไปติดตั้งเนี่ย
ค่ะ
สามารถมาหาสินค้าที่เราได้เลยนะคะ ครบจบในที่เดียวในเรื่องของโซลาร์เซลล์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่ได้มีแค่สินค้าที่เป็นสินค้าใช้สำหรับการติดตั้ง เรายังมีบริการหลังการขายเร็วๆนี้ Friend Stone นะคะ จะออกน้อง My Friend อาจจะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
<laughs>
<laughs> เราจะมีน้อง
ค่ะ
My Friend ค่ะ เราจะมีแอปพลิเคชันแล้วก็มีเว็บไซต์ด้วย นอกเหนือจาก Facebook ที่เราทำตลาดในทุกวันนี้นะคะ น้อง My Friend จะมากับบริการหลังการขายที่เรียกว่า O&M ค่ะ เราจะมีบริการ
ค่ะ
เป็นแพ็กเกจขายในเรื่องของการล้างแผง check up ระบบ
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเราคำนึงถึงความปลอดภัยในเรื่องของงานติดตั้งและอุปกรณ์ที่เราเสิร์ฟไปให้ลูกค้าด้วยค่ะ
ค่ะ เรียกได้ว่าครบวงจรเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆในเรื่องของการให้บริการในเรื่องของการติดตั้งในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัยต่างๆเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณคือคนที่กำลังจะติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์แล้วล่ะก็รีบติดต่อเข้ามานะคะที่
ใช่
Friend Stone Intertrade จำกัดทั้งสองท่านรอต้อนรับอยู่และอย่างที่บอกไปว่าครบวงจรทำงานแบบสะดวกสบายไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ใช้งานผู้ติดตั้งเองหรือแม้แต่จะเป็นทีมช่างเข้ามาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะสามารถติดตามได้ที่ช่องทางของเพจ Facebook ของ Friend Stone Intertrade จำกัดด้วย
ใช่ค่ะ
และอย่างที่คุณเฟิร์นได้บอกไปค่ะกับการบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมของเรานะคะนั่นก็คือการบริการ O&M ค่ะ
และก็ตรวจเช็ครอย crack micro crack ต่างๆค่ะ โดยเทคโนโลยีของเราที่เราใช้ thermo scan และก็ ระบบ IV curve ค่ะ ที่เป็นเครื่องมือในการตรวจวัดประสิทธิภาพของแผงค่ะ ต่อมาก็จะเป็น สายข้อต่อราง connector จุดเชื่อมต่ออันตรายต่างๆนะคะ แล้วก็ลงมาตรงตู้ไฟอินเวอร์เตอร์ซึ่งเราจะตรวจเช็คในส่วนของงานบ้านนะคะ เราก็จะมีการ checklist ที่มากกว่า 18 รายการนะคะ และงาน C&I นะคะมีการตรวจเช็ค ตามมาตรฐานบสท และก็การดูมาตรฐานในการดูแลระบบโรงไฟฟ้านะคะ <coughs> ซึ่งในงาน C&I ค่ะ เราจะล้างด้วย robot เพื่อป้องกันการเหยียบย่ำการช้ำของหลังคาของลูกค้าค่ะ เพื่อ ลดปัญหาน้ำรั่วและข้อพิพาทระหว่างลูกค้าและผู้ปฏิบัติงานค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นการดูแลแบบครบวงจรเลยทีเดียวนะคะพอลูกค้าติดตั้งเสร็จแล้วปุ๊บไม่ต้องห่วงในเรื่องของการใช้งาน
ครบวงจร ใช่ครับ
ไม่ต้องห่วงในเรื่องของตัวอุปกรณ์ต่างๆ เพราะว่าเราจะมีทีมที่คอยดูแลแบบนี้แหละ checklist มากกว่า 18 รายการเลย
ค่ะ
ถูกต้องครับ
นะคะ ก็จะทำให้อายุการใช้งานนั้นอยู่ได้อย่างยาวนาน แล้วก็ตรงตามมาตรฐานความปลอดภัยที่จะอยู่กับคุณนะคะเรียกได้ว่าเป็นการดูแลบริการหลังการขายแบบยั่งยืนนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เอาละค่ะนะคะ ถือได้ว่าครบวงจรมากๆนะคะ กับ Friend Stone Intertrade จำกัด เพราะฉะนั้นแล้วใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถรีบติดต่อเข้ามาได้นะคะ ที่เพจ Facebook ของ Friend Stone Intertrade จำกัดนั่นเองค่ะ ขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และนี่คือทั้งหมดของงานในวันนี้ค่ะ จาก Friend Stone Intertrade จำกัดค่ะ เรามีทั้งแผงโซล่าเซลล์ประสิทธิภาพสูง LONGi Solar รวมไปถึงค่ะ ระบบอัจฉริยะ Sigenergy และหุ่นยนต์ล้างทำความสะอาดแผงโซล่าเซลล์อัจฉริยะที่